Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องนี่กูเองจ้านะคะ ก็นะคะเราก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะคะ เพราะว่าเราไปหลุดคีโตมาแบบ หลายวันมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่หลังปีใหม่ก็คือหลุดตั้งแต่วันที่25นะคะ จนถึงประมาณวันที่16เลยนะคะ16 17ประมาณนี้นะคะ ก็ กลับมานะคะ ก็กะว่าจะกิน CD นะคะ เพื่อที่จะลงโทษตัวเองนะคะ เดี๋ยวขยายความตรง CD นิดนึงค่ะ ก็คือกินแต่เนื้อสัตว์ แล้วก็ใช้ได้แต่น้ำมันหมู ปรุงน้อยที่สุดก็คือปรุงได้แค่น้ำปลากับเกลือนะคะ แล้วก็บางที่ก็มีพริกไทยนิดๆนะคะ แล้วก็ เนยก็ต้องเป็นเนยแท้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ชีสกินได้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ จำผิดปะวะ โอเคช่างมันประมาณนี้ก็พูดว่าไม่กินผักเลยนั่นแหละ แล้วคือเราแบบ หลุดไปนานไงใจมันยังไม่มาว่าแบบคือพูดง่ายยังแบบยังไม่อ้วนเท่าเดิมยังไม่สำนึกใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเสื้อผ้าเรายังใส่ได้อยู่อะไรอย่างนี้เข้าข้างตัวเองนะคะจะไปฟัง <laughs> โอเคกลับมาค่ะ ก็คือเราต้องกลับมากินคีโตเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่า CD ตอนนี้เรายังไปไม่ได้เนาะเป็นคีโตก่อนโอเคแต่จะเป็นคีโตแบบเคร่งครัดมากนะคะรอบนี้EP นี้มาทำอะไรยังไม่รู้เลยนะคะ เห็นไม่ได้อัดนานก็เลย มาพูดเล่าสู่กันฟังนะคะว่าการหลุดคีโตนะคะ ไปนานๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตรงนี้นะจ๊ะ ก็คือ หลุดคีโตไปนานเป็นยังไงบ้าง เวียนหัวไหมอะไรไหมอันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะของสำหรับกูเองนะคะ ก็ ไม่ได้เวียนหัวอะไรมีแต่อร่อยนะคะ <laughs> บางคนแบบเข้าขั้นปวดหัวเวียนหัวจุกท้องเสียท้องไปโรงพยาบาลเลยนะคะ แต่มันแล้วแต่บางคนไง แล้วอันนี้ก็กูก็กินเข้าไปก็ตอนแรกก็จะเนิบๆก่อนกินค่อยๆทยอยกินแป้งหรือว่ากินสิ่งที่เราอยากกินเข้าไปแบบ จืดๆจืดๆนิดๆนะคะ แล้วก็ โว้ตะบะแตกไปเลยบูม <laughs> เพราะว่ามันงานปีใหม่มันลากยาวมากค่ะ ต้องไปกินข้าวกับย่าไปกินข้าวกับเพื่อนไปกินข้าวพี่กับน้องกับอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ เราก็ต้องแบบ ไม่อยากเป็นพูดว่าไงอะ ที่ยอมหลุด เพราะว่า ไปแล้วแบบคนอื่นก็แบบชวนกินอยากสนุกสุขสันต์อะไรเงี้ยแล้วเราไปก็กินไม่ได้ค่ะพี่กินไม่ได้อะไรบางคนเขาแบบไม่เข้าใจ จริงๆบางคนเขาไม่เข้าใจเว้ยเขาหาว่าเราเป็นห่าอะไรแดกไม่ได้ ไม่ใช่นะคือแบบ คือ เราคงอ้วนไงเขาไม่เข้าใจหรอกเขาก็แบบกิน กินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดปัญหาไปเลยนะคะ ว่าหลุดแม่งไปเลยนะคะ ก็กินไปเลยนะคะจบๆก็ หลุดไปนะคะ ก็หลุดสะบั้นหันแหลกนะคะ ก็ที่น้ำหนักมันดีดขึ้นมาจาก 76 มาเป็น 83 อย่างนี้นะคะ ก็คือจะบอกก่อนว่ากินแบบ เหล้าเบียร์ แบบเกือบทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 25 จนมาถึงวันที่ 15 16 อ่ะ กินเกือบทุกวันเลยนะคะ มีวันไหนไม่ได้กินไหม เกือบไม่มีเลยนะ กินเกือบทุกวัน เอาจริงๆ ทุกคนไม่อยากจะบ้าบอคอแตกไม่อยากจะบอก คือกินเกือบทุกวันเลยค่ะ เหล้าเบียร์เนี่ย แบบสังสรรค์บ่อยมาก เดี๋ยววันเกิดใคร เดี๋ยววันเกิดคนนู้น เดี๋ยววันเกิดกันเก่งไม่หยุด เกิดกันไม่หยุดเลย หลังปีใหม่ งานปีใหม่ก็อย่างที่รู้ๆกันมีงานปีใหม่อยู่แล้วเนาะ ก็กินที่บ้านอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยแบบ ไปกันใหญ่เลย แล้วเรากินดึกอ่ะ กินกว่าจะเลิก ประมาณแบบ ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ตีสี่ เหล้าไม่หมดก็คือไม่เลิก กับแก้มนี่มาเรื่อยๆ กินขนมห่อ กินอะไร กินแบบไอไร้สาระอะ เฟรนช์ฟรายนี่แบบมาเถอะจ้ะ มาเลยจ้ะ ฉันจะได้หยิบกิน <laughs> เฟรนช์ฟรายนี่ตัวดีเลยนะ ถึงบอกไงว่าแบบ ก็มันไม่ดีนะคะ ก็เพื่อนๆอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ ไม่ต้องทำตามนะคะ เพราะว่าน้ำหนักมันก็อย่างที่ได้รับผลกรรมไปนะคะ ก็คือกี่กรัม กี่กิโล 76 ก็ 77 78 79 80 81 82 83 7 กิโลนะคะ ก็ขึ้นมา 7 กิโลนะคะ ก็แนะนำว่า อย่ากินนะคะ อย่าหลุด <laughs> พยายามให้มันถึงแบบไปถึงฝั่งก่อน ไปถึงฝั่งฝันก่อน ชั้นบน ไปถึงฝั่งฝันชั้นแรกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย กลับมา แบบหลุดหรืออะไรใจแข็งนิดนึงนะคะ อยู่ที่ใจล้วนๆ อย่างที่บอก ก็รอบแรกที่หลุดไปที่ไปเที่ยวก็ขึ้นไม่เยอะนะ แต่รอบนี้คือแบบ ก็เข้าใจแหละ สำนึกผิดไม่ทันแล้วแหละว่า มันกินเหล้ากินเบียร์กินดึก กินอะไรไม่มีมื้อไม่มี IF อะไรเอ่ย อะไรคือ IF ฉันไม่รู้จัก <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ โอเค ก็วันนี้ก็กลับมากินเหมือนเดิมนะคะ ก็เมื่อเช้าก็ได้ไปกินข้าวคีโตนะคะ ที่พาราไดซ์นะคะ ก็กินข้าวแกงคีโตไปนะคะ วันนี้เราจะทำ IF ค่ะ ก็คือ 23/1 นะคะ เนี่ยก็คือไม่กินอะไรละ พยายามจะทำให้ได้นะคะ ลีนเอาออกนะคะ คือทุกคนเอาจริงๆก็ถามว่าแบบอยากร้องไห้ไหม ก็อยากลองนะ คือแบบจาก 76 ขึ้นมา 83 คือแบบมันเยอะนะ ก็เยอะแหละ เยอะเลยจริงๆแหละ มันเยอะมากเลยอะ ไม่รู้ทำไมมันดีดเยอะขนาดนั้นนะ งงเหมือนกัน หรือว่าตาชั่งกูเสียวะ เพราะว่า เราชั่งก่อนหลุดอะ เราไปชั่งตาชั่งหนึ่งไง ตาชั่งเก่า เสร็จแล้วเราก็เหมือนแบบ เราก็ไปซื้อตาชั่งใหม่ของเสี่ยวมี่อะไรไม่รู้มาใหม่นะคะ ก็รู้สึกว่าหรือว่าตาชั่งเสีย ช่างมาเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้น้ำหนัก 83 นะคะทุกคน ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ก็เข้าคีโตแบบเคร่งเลย ไม่มีหลุดไม่มีปนเปื้อนนะคะ แบบตอนแรกที่เราทำเลย แล้วคนจะถามว่า การเข้าคีโตใหม่นี่ต้องมีล้างท้องไหมคะ หรือว่ามีพิธีรีตองอะไรไหมคะ ก็ไม่ต้องนะคะ ก็คือหรือว่าจะต้องก็ได้แล้วแต่ก็คือแบบ IF หรืออะไรอย่างนี้ แต่คืออย่างเราไม่ต้องหรอก ก็คือทำแบบวันแรกที่เข้าคีโตเลยค่ะ ทำแบบครั้งแรกที่เข้าคีโตเลยนะคะ แบบว่า ก็วันแรกที่เราเข้าคีโตก็คือเราหักดิบไง ก็คืออีกวันหนึ่งเราก็ไม่กินข้าวไม่กินอะไร เราก็ใช้เครื่องปรุงคีโตอะไรปกติอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็คือหักดิบไปเลยแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบกูนะคะ อันนี้ก็คือเราไม่รู้นะคะว่าแบบไหนมันจะแล้วแต่คนเนาะ อันนี้ก็คือแบบส่วนบุคคลนะคะ ที่เล่าให้ฟังคือแบบของกูนะคะ ก็คือทำแบบนี้ก็ไม่ได้ล้างท้องไม่ได้อะไรไม่ได้แบบ ไม่ได้ อะไรเลยอ่ะ ก็คือ วันสุดท้ายก็คือจำได้เลยกินเบียร์ก็ยังกินเบียร์อยู่ <laughs> วันสุดท้ายก็ยังกินเบียร์อยู่นะคะ ก็คือกินเบียร์ไปแล้วก็โอเค พอเลย จบพรุ่งนี้เริ่ม โอเค ก็เริ่มก็เป็นแบบพวกของง่ายๆนะคะ แบบของทอดหม้อทอดไร้น้ำมันอะไรอย่างนี้ เราก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมที่เรากินคีโต เครื่องปรุงคีโตนะคะ แล้วก็ดูศึกษา เพิ่มเติมนะคะ ว่าคีโตมีอะไรมาใหม่ไหม มีอะไรที่กินได้เพิ่มไหม หรือว่ามีขนมอะไรน่ากินไหม ไม่ใช่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ก็พยายามแรกๆก็อย่ากินขนมนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ คลิปนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเราหลุดไปแล้วขึ้นมา7กิโลนะคะ ว่ามันแบบ มันเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย <sighs> ร้องไห้ ไม่ เราไม่ต้องร้อง เราต้องสู้ต่อ แนะนำนะคะ สำหรับใครที่จะหลุดคีโตนะคะ ไปให้ถึงฝั่งฝันก่อนนะคะ ถึงจะแบบ ค่อยหลุด ไม่งั้นจะเป็นแบบกูได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยยังไม่ถึงฝั่งฝันเลย แล้วก็ทะเลถลายไปมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดเลยนะคะ ตอนแรกตัวก็จี๊ด ตอนแรกแบบเอวเล็กมากแล้วนะคะ ตอนแรกแบบคือแบบดีมาก ก็แบบให้รางวัลตัวเองซะ ไม่ได้ คือแบบแนะนำให้แบบได้ตามเกณฑ์ของตัวเองก่อน แล้วค่อยกลับมาหลุดกลับมาให้รางวัลตัวเองเนาะ เพราะว่าไม่งั้นมันดีดขึ้นเยอะ เราก็จะแบบเสียกำลังใจอะไรเงี้ย แต่เราไม่หรอก แต่กูไม่หรอก สำหรับคนอื่นอาจจะเสียกำลังใจแต่กูไม่นะคะ คือ สู้จ้ะ เพราะว่าเรากินเองก็ต้องลดเองนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรใดๆช่วยเราได้นะคะ เพราะว่าลองมาหมดแล้วจริงๆ อย่างที่บอกไปข้างต้นเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลืมหน้ากันไปซะก่อนนะคะ ว่านี่เอาอ้วนจน อ้วนตายห่าแล้วมั้งถึงไม่มาอัดคลิปไม่ใช่นะคะ ก็คือ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี่กูเองจ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะหา คอนเทนต์ทำก่อนนะคะ เพราะตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะถ่ายอะไรนะคะ ไม่รู้จะถ่ายอะไร เดี๋ยวเราเพราะว่าก็โควิดด้วยอะไรด้วยไปร้านนู้นร้านนี้ป้วนเปี้ยนมากก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดนกักตัว นี่ขนาดไม่ป้วนเปี้ยนนะก็ป้วนเปี้ยนอยู่ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปกันค่ะ บ๊ายบาย